โอ้สวัสดีทุกคน ฉันเองมิสเตอร์ซิสเตอร์น่ะ เออ พอดีฉันตามหาบักบอยโยอยู่นะคือฉันจะตามให้มันมาถ่ายคลิปนะพอดี มันไม่ถ่ายคลิปมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว และตอนนี้คลิปของมันก็มีแต่ unboxing ฉันเลยจะตามให้มันมาถ่ายคลิปสอนน่ะ เออ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วฉันไปก่อนก็แล้วกัน ฉันว่าจะไปทำอาหารอยู่ดาวอังคารน่ะ บ๊ายบายนะทุกคนเฟีย I am here man.
Baby said you had to be a lover, one way or the other. Nobody wins without once giving in, so don't cry now.
โอ้ สวัสดีครับทุกคนผม Wayo yai เองนะครับ คือ ผมมันได้ห่างหายจากการทำคลิปสอนมามากๆเลยครับ และหรือว่าเออทำคลิปคอนเทนต์อื่นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องผมนะครับ มีแต่คอนเทนต์เกี่ยวกับพวก unboxing นะครับ อ่า แล้วทีนี้นะครับ ผมก็แล้วก็ผมก็วุ่นๆกับการสร้าง ไอ จี อันใหม่นะครับเดี๋ยวผมเออขึ้นโปรไฟล์มาให้ตรงนี้ก็แล้วกัน ไอ จี ใหม่ที่ผมสร้างครับ เออผมจะเอา ไอ จี เนี่ยไปทำเป็นเกี่ยวกับพวก เอฟ บี ครับ เป็นพวก fingerboard นะ เอาไปถ่ายแบบพวกไฮไลท์ fingerboard ทำคลิป fingerboard แบบเล่นอย่างเงี้ยครับ เออ แล้วก็ปะปนกับการ unboxing แบบคลิปแบบสั้นๆบ้างนะครับ เพราะว่า เออ ผมอยากลอง เออ มาทำใน ไอ จี บ้างแต่พอทำไปทำมาผมก็ลืมไปว่า เออ ผมก็ยังมี YouTube อะเนาะ เออ ผมก็เลยเลยขึ้นได้นะครับว่าผมว่าจะมาลองทำคอนเทนต์นะครับ เออ มาสอน heelflip นะครับ เพราะว่าใน สองหรือสามสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์หรือเท่าไหร่น่าจะนานมามากแล้วครับ มีเออพี่จากช่องเออผมจำชื่อช่องพี่แกไม่ได้อะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ เออในคลิปของช่องพี่เบนมอครับว่า เออให้สอน heelflip หน่อย และทีนี้ เอ่อผมเลย บอกพื้นฐานให้เขาอย่างเงี้ยบอกบอกไปว่า เออถ้าเกิดจะทำ heelflip ก็แบบคือลองทำพวกพื้นฐานนี้ให้ได้ก่อน คือพี่แกก็น่าจะทำได้แล้วทีนี้พี่แกนะครับ พี่เขานะครับก็เลยอ่าบอกให้ผมแบบเขาเรียกไง เออลองทำคลิปสอนมาบ้างสิ <laughs> แต่คือผมอ่ะ <laughs> ก็ตอนนั้นผมคือผมยังไม่ปลดล็อกเลยครับคำว่า heelflip อะผมยังทำ heelflip ไม่ได้เลย แต่อืมตอนนั้นนะที่พี่พี่เขาบอกใช่ไหมครับว่าให้ผมทำคลิปสอนบ้างผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมเลยตอบไปว่าคือจริงๆผมก็ยังทำไม่ได้ เออแต่อันนี้ เอ่อผมก็กลับมาคิดอีกทีนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรน่าจะมีคนสอนแต่คือผมก็กลับมาที่มาคิดอีกทีเพราะว่าในไทยครับช่องที่สอน heelflip อะผมไม่แน่ใจว่ามีช่องอื่นนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะน่าจะเป็นช่อง บี อาร์ เอ็ม Studio นะครับที่สอน heelflip นะครับ น่าจะเป็นคลิปล่าสุดของเขาเลยหรือเปล่ามั้งมั้งนะครับ เออ น่าจะเป็นแค่ช่องเดียวในไทยนะที่สอน heelflip อะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีช่องอื่นไหมแต่ถ้าเกิดมันมีช่องอื่นนะครับ ถ้าเกิด ใครรู้นะครับว่าเออมีช่องไหนบ้างที่สอนทำ heelflip หรือว่ามีช่องอื่นๆก็เออทักมาหาผมได้ใน message เลยนะครับ หรือว่า Facebook หรือว่า Instagram เดี๋ยวผมทิ้ง Instagram ไว้ให้เลยนะครับ ทั้งสอง Instagram คือ Instagram ไอ จี แหละผมเรียกไม่ต้อง Instagram เรียก ไอ จี เลยจะมี ไอ จี เออหลักของผมแล้วก็ ไอ จี เออ เอฟ บี นะครับ มา เรามาเริ่มกันเลยครับนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณ ประมาณสามวิธีนะครับ หรือสี่วิธีผมจำไม่ได้ ผมจะยกตัวอย่างมาสักสามวิธีก็พอแล้วครับ มาครับ มามาเริ่มกันเลยครับ วิธีแรกนะครับก็คือการจิกนิ้วนะครับ heelflip จิกนิ้วลงไปอย่างนี้ เออวิธีทำเออวิธีแรกครับ การวางนิ้วครับ จะวางคล้ายๆ คือจะวางเหมือน ollie ครับอ่ะไอ trick นี้อะครับ วิธีนี้คุณลองแบบวางอย่างเงี้ยครับ วางนิ้วแบบจิกนิ้วครับ วางยังไงก็ได้แต่ขอให้นิ้วกลางอยู่ตรงที่เพราะจะได้ป๊อปแผ่นได้นะครับ เอ่อตอนที่คุณนะครับทำคุณยังไม่ต้องทำเป็น heelflip ครับ คุณแค่จิกแผ่นอย่างนี้ จะจิกอย่างนี้ก็ได้จะทำอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่า ให้คุณนะครับ ลองทำแบบว่าลองเออ ollie ครับ แต่จิกนะ จิกแบบให้เล็บมันจิกหรือว่าจิกให้นิ้วมันจิกเลยก็ได้แต่เออลองทำดูครับ ลองทำแบบ เออ ollie ครับ แค่ ollie นะนะครับแต่เวลาคุณ ollie โดยการจิกแผ่นนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแค่จิกเลยนะเนี่ยเนี่ยคือนิ้วอะครับ มันจะเกินไปตลอดเลยใช่ไหมครับ อันนี้ผมเออเป็นวิธีที่ผมหยิบยกมาจากช่อง บี อาร์ เอ็ม สตูดิโอ ผมเออขึ้นช่องนี้ให้ก็แล้วกันครับช่องนี้ เออนะเป็นเครดิตนะครับ เออต่อกันเลย ตอนที่เราทำนะครับ จิกแผ่นแล้วก็ ollie ครับ สังเกตนะครับดู เนี่ย เนี่ยแผ่นมันจะกลับมาโดยตลอดนะครับ คือแผ่นมันจะเลยมาโดยตลอดนะคือแบบ เรียกไงคือมันจะแบบไม่ ollie ตรงๆอะถ้า ollie ตรงๆมันก็มีน้อยแหละแต่ว่าคือส่วนใหญ่นะครับที่เราทำแรกๆครับจิกแผ่นแล้วก็ ollie อย่างเงี้ยนะอย่างงี้ แผ่นมันจะแบบเลยมาตลอดมันจะกลายเป็น heelflip ครับแต่เป็นเป็น heelflip แค่ครึ่งนึงอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ให้มันเป็นหมุนรอบนึงนะครับเออผมขอบอกก่อนว่าการฝึกนะครับ ให้ฝึกแบบอย่างนี้ก่อนให้ฝึกแบบ อย่าให้มันสะบัดไปทางนี้มากเกินไปหรือทางนี้มากเกินไปครับให้แบบมันอย่างเงี้ยครับ ตรงๆก่อนเอาแบบ ให้มันตรงๆนิดนึงครับ แบบจะ ให้มันกลับมาเป็นด้านนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดมาด้านนี้ได้เลยก็ดีนะครับมา ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับเออเราก็จะมาขั้นตอนเออเดี๋ยวมาต่อที่ขั้นเออมาต่อที่ขั้นตอนต่อไปเลยก็คือการที่ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้คล่องแล้วครับ คือการจิกแผ่นแล้วก็ ollie นะอย่างเงี้ยจนมันได้ครึ่งนึงหรือว่าครบรอบแล้ว แต่เรายังเออลงไม่สวยอย่างเงี้ยครับเออเราต้องเพิ่มวิธีการนะครับ การปาดนะครับ โดยการที่เราปาดแล้วนะครับ ให้เรานึกว่าเราให้แบบให้เรานึกให้เราแบบคิดว่าเราต้องปาดออกไปอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันจะมันไม่ได้ปาดออกไปอย่างนี้มากหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราคิดนะครับ นิ้วเราอะครับ มันจะแบบบังคับไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องปาดอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปอัตโนมัตินะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ แต่วิธีนี้ผมก็ไม่ค่อยคล่องหรอกเพราะผมไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ แต่ก็ลองเอาไปฝึกกันได้นะครับ เออก็คือการจิกแผ่น ollie นะครับ ตอนปาดก็ปาดให้เป็นเป็นบาร์นี้นะนี่ปาดอย่างนี้ฟึบให้มันแต่ไม่ต้องเตะขนาดนั้นมากครับ แบบให้ให้แบบงอนิ้วมานิดนึงครับ เนี่ย ให้แบบจิกแผ่นแล้วก็งอนิ้วมานิดนึงครับ ตอนตอน แล้วก็แบบเอาตัวเอานิ้วเอามือครับเอ็นไปอย่างเงี้ยให้มันเยอะๆนะครับ ไปวิธีที่สองกันเลยครับ วิธีที่สองนะครับ เป็นวิธีที่ผมนะครับลองผิดลองถูกเองเนาะนะครับ วิธีนี้นะครับท่าพื้นฐานนะครับ ที่เราต้องที่เรานะครับ เออผมลืมบอกนะครับว่าท่าพื้นฐานนะครับ ไอ้ท่าที่แบบถ้าเราทำเป็นนะครับ มันจะ heelflip ง่ายขึ้นนะครับ หรือหรือไม่ง่ายขึ้นมันแล้วแต่คนนะครับแต่ผมคิดว่าท่าเนี้ยมันทำให้ถ้าเราทำเป็นนะครับ มันจะทำให้ heelflip เราง่ายขึ้นนะครับ คือถ้า ถ้า front pop ครับ front pop มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือการที่เรา เป็นแบบตรงข้ามกับ pop shove it นะครับ แต่ไม่ใช่แบบ switch pop shove it นะครับ switch switch pop shove it นี่มันจะเป็นเออถ้า switch pop shove it แหละแต่บางคนนะครับ จะคิดว่า switch pop shove it นะครับ มันจะเป็น front pop ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย บางคนจะทำอย่างเงี้ยครับ และคิดว่ามันคือ front pop นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ front pop นะครับ มันก็คือการที่เราทำ frontside pop shove it นะครับ front frontside เดี๋ยวเดี๋ยวเออผมพูดลิ้นพันกันหมดเลย frontside pop shove shove it นะครับ หรือย่อๆก็คือ front pop นั่นแหละนะครับ การวิวิธีทำก็ครับ เออ อันนี้แล้วแต่ อันนี้คือส่วนตัวของผมเลยนะ เออ วิธีทำของผมนะครับ ตอนฝึกแรกๆนะครับ คือเรายังปัด คือเรียกไง คือเรายังทำให้มันหมุนไม่ได้ครับ อย่างเงี้ย เราไม่ไม่สามารถทำให้มันหมุนตรงข้ามกันอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ ตอนทำแรกๆ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็คือทำแล้วคือทำยังไงก็ทำไม่ได้ครับ เออ ผมเลย เออ ลองหาวิธีทำนะครับ คือลองลองคิดเองอ่ะ ก็คือนะครับ ถ้าเออ เท่าที่ผมคิดมานะครับ การทำ front pop สำหรับผมเนี่ย ก็คือการทำเออ frontside ครับทำ frontside อย่างนี้นะครับ ให้ให้แบบ frontside มันสูงขึ้นหน่อย และทีนี้ตอนเราจะลงครับ เรารีบบิดมือครับ มาลงอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย คือมันอาจจะไม่แบบเนียนมากครับอย่างเงี้ย เนี่ย คือลักษณะมือมันจะบิดมาอย่างเงี้ยฟึบแล้วปล่อยแล้วก็ลงอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราเริ่มทำคล่องแล้วครับ เนี่ย คือเหมือนเราจะลงอย่างนี้แต่เราแค่สะบัดขึ้นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เนี่ยอ่าดูทำอย่างนี้ก่อนสะบัดขึ้นอย่างเงี้ย สะบัดขึ้นไป แล้วทีนี้เราก็ค่อยลงอย่างนี้นะครับ คือตอนแรกนะครับ เราอาจจะแบบบิดข้อมืออย่างเยอะเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยลงแล้วก็รีบแบบหมุนมือลงนะครับ อันนี้ก็คือไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราแบบ เอออย่าหยุดอย่าอย่าหยุดแค่การแค่หมุนมือให้มันเยอะครับ ก็คือเริ่มแบบ เออเริ่มให้แบบหมุนการหมุนมือมันน้อยลงครับ แบบจนแบบเหมือนไม่ต้องหมุนเลยครับแค่แบบกดนิ้วขึ้นมันก็ไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแค่กดนิ้วขึ้นไปหรือว่าสะบัดสะบัดออกไปนิดเดียวแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ถ้าเกิดเราฝึกเยอะๆครับ ฝึกไปเยอะๆฝึกไปเยอะๆแบบให้การหมุนข้อมันน้อยขึ้นนะครับ เนี่ยให้การหมุนข้อมันน้อยขึ้น นะครับให้มันแบบหมุนน้อยๆเลยครับน่ะ ถ้าเกิดเราฝึกได้อย่างนี้นะครับ เออ heelflip ของเรามันก็จะง่ายขึ้นมั้งนะครับ เพราะว่า เออไอพอผมทำ heelflip เนี่ยพอผมทำ front pop ได้ก่อน heelflip ใช่ไหมพอผมทำ heelflip ผมก็เออปลดล็อกเป็น varial varial heel เลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเอา front pop มาผสมผสานกับ heelflip มันก็จะกลายเป็น varial heel เนาะอืม ผมก็มันก็ใช่แหละเออนะครับถ้าพอเราได้พื้นฐานของ front pop มาแล้วใช่ไหมครับเราก็มาฝึกเอ่อกันต่อด้วยการ heelflip เลย heelflip นะครับ วิธีของผมนะครับเออนิ้วกลางนะครับ ผมจะวางไว้ตรงเนี่ยประมาณสุดขอบแผ่นเลยครับ ประมาณเท่านี้ครับ ให้นิ้วมันเกินมานิดนึงก็ได้ครับนี่ ให้แบบดันๆมานิดนึงอย่างนี้ครับ ก็เหมือนทำ front pop ของผมเลยครับเนี่ย front pop ของผมก็วางมาเกินแผ่นมานิดนึงอย่างเงี้ยเท่านี้ และ เออนิ้วของผมนิ้วนิ้วชี้นะครับ ของผมจะวางไว้เนี่ย ถ้าเกิดใครเจาะน็อตไว้ผมจะวางไว้หลังน็อตนิดนึงนะครับ หรือว่าผมจะวางไว้ตรงใกล้ๆตรง concave เลยครับ ที่มันจะปาดออกไปด้านหน้าเนี่ยผมจะอย่างเงี้ยครับ ผมจะวางไว้สักประมาณเนี้ยให้นิ้วมัน แบบเวลาปาดมันจะได้ปาดง่ายขึ้นนะครับคุณเนี่ยผมจะวางไว้อย่างเงี้ยครับนี่ดูนะนี่ นี่ครับนี่ อันนี้คือ heelflip ของผมนะครับ หรือว่านะครับนิ้วกลางเราอาจจะเกินมามากๆเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราฝึกใหม่ๆก็กะเออเอามาเกินได้ครับ แต่พอฝึกชำนาญแล้วก็เออพยายามฝึกให้มันอย่าเกินเนาะโอเคนะครับ พอเรารู้การวางนิ้วแล้วใช่ไหมครับเออขั้นตอนต่อไปครับ การวางนิ้วนะครับ เราจะไม่วางแบบแบนๆครับถ้าคือเรารู้ตำแหน่งการวางนิ้วแล้วเนาะนะครับ การวางนิ้วของผมนะครับ ผมจะไม่วางนิ้วแบนๆนะครับ ผมจะวางนิ้วประมาณแบบด้านด้านด้านนิ้วกลางครับ โก่งมานิดหน่อยเนี่ยครับ ส่วนนิ้วชี้เออมันมันจะแบนไปกับแผ่นนะครับ แต่นิ้วกลางโก่งขึ้นมานิดหน่อยครับ คือนิ้วชี้เออวางไปกับแผ่นให้มันแบนเลยแล้วนิ้วกลางโก่งขึ้นมานะครับ ขึ้นมา มันจะทำให้นิ้วชี้เราครับ เนี่ย มันจะโก่งขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่านิ้วกลางเรามันโก่งขึ้นมาแล้วนะครับ เออถ้าเกิดเราทำให้นิ้วกลางมันโก่งนิ้วชี้เราก็จะโก่งตามครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบบังคับให้มันแบบขึ้นมานะครับ เราก็แค่วางนิ้วชี้ให้ตรงกับแผ่นเลย แบบเออวางวางนิ้วแบบให้ให้แบบไปกับแผ่น ส่วนนิ้วกลางครับอ่ะขึ้นมาเท่านี้ ครับมันแล้วแต่คนนะครับ ลองเอาไปลองผิดลองถูกเอาก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเอาเราวางเลยใช่ไหมครับ เออการการการแป๊กเนี่ยคือคือเราโก่งแผ่นมาขนาด คือเราโก่งนิ้วมาแล้วใช่ไหมครับ การการแป๊กอะครับ ถ้าเราแป๊กตรงท้ายๆอย่างเงี้ย ให้พยายามแป๊กนะครับ แป๊กไปอย่างเงี้ยครับ แป๊กแล้วมือสะบัดนะครับ มือให้แบบคือแป๊กแล้วแบบเอามือ ทางหงายไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ยครับ เนี่ย เนี่ย ให้ทุกคนฝึกจากการแป๊กก่อนนะครับ แป๊กตรงท้ายใช่ไหม แล้วแบบให้แป๊กแบบ เหมือนแบบ เรียกไงคือแป๊กไปด้านหลังครับ แต่ว่ากดกด เออเขาเรียกไงใช้ใช้แรงนะครับ กดไปด้านหน้าครับ ในการแป๊กอย่างเงี้ย แผ่นมันจะหมุนนะครับนี่อย่างเงี้ยดู โดยที่เรายังไม่ตัดเนาะ แล้วก็พยายามโก่งมืออย่างนี้ด้วย พยายามให้แผ่นหมุนนะครับ เนี่ย เราฝึกอย่างนี้ก่อน ให้มันสักเนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็พอนะครับ มา พอเราทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เหมือนเออการการห่างนิ้วอย่างนี้เลย การเออจิกนิ้วเลยแต่ว่า เอออย่างงั้นมันก็คือการวิธีการเดียวครับ การปาดก็พอเรากดได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ การปาดนะครับ ผมก็จะให้นึกซะว่าเราปาดไปอย่างนี้ครับ เวลาปาด ollie เราก็จะปาดอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราปาด heelflip ให้ให้นึกนะครับ ให้นึกเฉยๆนะ ไม่ต้องแบบ คือไม่ต้องพยายามปาดให้แบบมันสะบัดอย่างเงี้ย ให้พยายามนึกว่าเราต้องปาดประมาณนี้ นี่ ให้มันปาดเท่านี้ครับ ให้มันประมาณเท่านี้เนี่ย ปาดตรงคอน concave ก็ได้ concave หรือว่าปาดตรงเนี้ย ตรงสุดโน้ตก็ได้ ประมาณประมาณประมาณเท่านี้ นี่ มันก็มันก็จะหมุนนะครับ ถ้าเกิดเราปาดดีแล้วเนี่ยดูนะ เนี่ย ถ้าเกิดเราปาดดีแล้วเราก็โก่งโก่งมือดีให้แบบมันงอไปด้วยครับ เออ ผมลืมบอกว่าการโก่งมือมันต้องโก่งด้วยนะครับ ไม่งั้นแผ่นมันจะติดมือเราแล้วมันจะไม่หมุนนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราม้วนมือนะครับ ไปแบบทางที่แบบมันตรง คือทางที่มันเป็นทางเดียวกับการหมุนแผ่นนะครับ ถ้าเกิดเราจับจังหวะได้ เออ heelflip เราก็จะมาเลยครับ ผมคิดว่าเป็นท่าที่ไม่ค่อยยากมากนะครับ เพราะว่าเรามีพื้นฐานของแต่ละท่าอื่นๆมาแล้วแบบพวก kickflip อะไรเงี้ย แล้วก็ทำได้นะครับ heelflip นะครับ เออ ถ้าเกิดเรามีพื้นฐานท่าเยอะๆแล้ว heelflip ก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นท่าที่ยากเลยครับ เป็นท่าที่แบบ เออฝึกสักสองสามวันก็น่าจะได้แล้วครับสำหรับตัวผม ตัวผมก็ฝึกแค่วันเดียวครับ มันก็หมุนแล้ว ฝึกแค่วันเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ฝึกไปอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มชินแล้วครับเนี่ยเริ่มคล่องเลย มันกลายเป็นท่าโปรดผมเลยนะ heelflip แล้วเราก็ลองเอามา adapt กับการเล่น rail ด้วยนะ การนี้ ขึ้นมาอะไรก็ได้นะครับอืมเออไปต่อกันที่วิธีที่สามนะครับ เป็นวิธีสุดท้ายเนาะ วิธีนี้ครับจะเหมือนเออกับเออวิธีที่สองเป๊ะเลยแต่ว่านิ้วนิ้วเนี้ยเราจะโก่งมาเออพร้อมกับนิ้วกลางครับเนี่ยมันจะโก่งพอมันจะโก่งเท่ากันครับ แต่การปาดนิ้วครับมันจะคล้ายๆเดิมครับแต่ว่าก็ว่าการปาดนิ้วเนี้ยคือห้ามปาดไปตรง con concave ครับเออเราให้ปาดไปตรงตรงตรงเลยครับ ให้ปาดไปตรงๆเลยนะไม่ต้องแบบสนใจ concave นะครับเออไอไอวิธีเนี้ยมันจะเอออิงจากการแป๊กแล้วก็การโค้งมากกว่าครับปาดไปตรงๆเลยก็ได้นะจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดเราปาดไปอย่างเงี้ยด้วยเนี่ยให้มันอย่างเงี้ยให้มันแบบไม่ต้องตรงมากครับ แบบให้มันสักตรงเนี้ยก็ได้ครับมันก็มันก็จะทำให้ท่าสวยขึ้นนะครับ เออแต่ว่าท่านี้ก็ทำโก่งนิ้วทั้งสองอันเลยแต่ว่าไม่ต้องแบนแบบไม่ต้องแบบจิกขนาดนี้เนาะประมาณเท่านี้ครับนี่ แล้วก็เนี่ยไปเลย แล้วก็ได้เลยครับ แต่ท่านี้นะครับ มันจะเออติดส่วนใหญ่นะครับ มันจะติด varial บ่อยมากเลย แต่ว่ามันจะแล้วแต่คนถนัดด้วยนะครับ บางคนจะถนัดท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเล่นบ่อยๆก็น่าจะชินเองครับ เพราะว่าตอนแรกผมที่ผมทำอันนี้มันมันก็ varial ติดบ่อยอ่ะมันจะ varial ติดบ่อยมาก ถ้าเกิดเราทำ front pop อะครับ อืม แต่พอเราเล่นไปจนชินนะครับ เนี่ย มันก็จะแบบมือเออแผ่นมันก็จะหมุนไปเลยครับ ถ้าเกิดเราแบบ แบบ curve เออ curve เรียกยังไงอ่ะ ก็คือหมุนแบบมือให้แบบมันตรงกับแผ่นจังหวะลอยอย่างเงี้ย ผมก็พูดยากนะการทำ heelflip เนี่ยคือ ไม่มันก็ไม่ได้พูดยากขนาดนั้นแต่การหมุนมือครับ มันพูดยากมากเลยว่ามันมันต้องหมุนขนาดองศาไหนครับ นะอ่ะถ้างั้นผมจะยกตัวอย่างวิธีวิธีสอนและให้ทุกคนสังเกตดูนะครับ ว่าการเออโก่งมือไปด้านหน้าของผมเป็นยังไงดู นะครับสังเกตนะครับว่าเออมือของผมนะครับ มันจะไม่ได้โก่งแบบแบบตรงไปเลยอย่างนี้นะครับ นิ้วของผมนะครับ ไอ้ตรงด้านตรงที่แป๊กครับ มันจะไปอย่างนี้นะ มันจะยืดเลย แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมจะงอไว้ครับ ตอนเออผมลืมบอกถ้าเออวิธีที่สองกับวิธีที่สามครับ ตอนเราลอยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราพยายามแบบคล้ายๆการเกร็งนิดหน่อยเกร็งเกร็งประมาณเท่านี้ครับ แต่ตรง back ไม่ต้องเกร็งนะครับ แบบเราก็เออโดดนิ้วไปเลยแต่เออการปาดครับให้มันเกร็งนิดนึงนะครับเห็นไหมคือตอนที่แบบเราจะยกอะครับ ให้เราเกร็งนิดนึงให้มันงอประมาณเท่านี้ครับ ตอนเรายกขึ้นอย่างเงี้ยให้มันเกร็งนิดนึงแล้วเราก็ปาดไปเลยครับฟึบมันก็ได้แล้วครับ เกร็งนิดนึงนะ เออลักษณะตอนปาดมันจะเป็นอย่างนี้แบบที่ผมให้ดูเลยนะ อย่างเงี้ยเลย อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเลย คือผมก็พูดไม่ถูกแต่มันต้องเกร็งอะครับ มันต้องเกร็งแบบไม่ต้องเกร็งขนาดนั้น แต่ก็เกร็ง เออ เออ ผมก็งงกับตัวเองนั่นแหละว่าเกร็งหรือไม่เกร็งเอาสรุปครับ เกร็งแบบนิดๆหน่อยๆอะแล้วก็งอนิ้วให้มันประมาณนี้ครับ แล้วก็ปาดไปเลย แค่นี้เราก็จะได้ heelflip แล้วนะครับ โดยการฝึกแค่ไม่กี่วันก็ได้แล้วอ่ะผมให้นานสุดก็หนึ่งอาทิตย์เลยครับ ผมคิดว่าการทำ kickflip เนี่ย เป็นท่าที่ทำนานสุดแล้ว เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่อยู่เนาะ แต่การทำ kickflip เนี่ยคือ ollie เสร็จเราก็ทำ kickflip เลย มันจะไม่เหมือนกับพวกท่าแบบแบบยากๆอย่างพวก heelflip อย่างเงี้ย มันก็จะผมคิดว่ามันมันยากกว่า kickflip แหละ แต่ว่าพอเราผ่านด่านเลยแบบคือผ่านอุปสรรคอย่างนั้นมาแล้วอะเออ heelflip อะเป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยครับ ถ้าเกิดเราฝึกบ่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคลิปสอนสั้นๆนะ ไม่สั้นแหละยาวเลยแหละเออเป็นคลิปสอนนะครับ heelflip นะครับ เพราะว่าเออเห็นว่าเออในประเทศไทยนะครับ heel เออการสอน heelflip น่ะไม่ค่อยมีนะครับ ผมเลยหยิบยกมาสอนบ้างนะครับ การทำ heelflip เออสำหรับวันนี้ก็ ไปดู insert ของผมเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ทำเหมือนเดิมนะปิดคลิปแบบบ๊ายบาย เฮ้ยทุกคนนะครับ นี่ก็คือช่วงท้ายคลิปนะครับ เป็นช่วง insert นะครับ แต่ก่อนจะไป insert นะครับ ผมขอให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับ park ของผมนะได้พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะย้ายสถานที่การรีวิวการถ่ายคลิปทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะ มาถ่ายคลิปตรงนี้แทนครับนี่ เป็นยังไงล่ะนี่ว้าวแม่ดูสิทุกคน ว้าวนี่ก็คือ park เออใหม่ของผมนะครับ เพราะว่า ถ้าผมไปถ่ายคลิปตรงนู้นเนี่ยเออมันจะดูแบบเนี่ยอ่ะอันนี้คืออันนี้คือโต๊ะของผมนะ ถ้าเกิดผมไปถ่ายคลิปตรงนู้นเนี่ยมันจะดูแบบว่ามันจะดูแบบ เขาเรียกไงคือมันจะดูแบบไม่สวยอะคือ อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อไฟมาใหม่นะเอามาแบบแบบทำคลิปเลย เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเรามาตั้งมุมอย่างเงี้ยมันจะดูสวยกว่านะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนปลั๊กมาหมดเลยนะครับ ก็อาจจะไปทำคลิปจากโต๊ะนู้นบ้างนะครับ เป็นโต๊ะที่ผมถ่าย unboxing นะครับ ตลอด แต่ว่าเอออนาคตนะครับ ก็จะใช้เนี่ยมุมนี้เป็นมุมหลักๆนะครับ แต่ก็พยายามเล่นให้แบบมันชินอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นนี้นะครับ เป็นพื้นที่ผมไม่ค่อยเล่นนะครับ เพราะว่าจริงๆมันเป็นชั้นเก็บของอะทุกคนไม่เห็นแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นก่อน เห็นเปล่าเนี่ยมันจะเป็นชั้นเก็บเก็บของครับ แต่นะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นชั้นเก็บของแล้วว่าผมเออเอาปลั๊กมาเก็บไว้นะครับ เพื่อให้แบบ เพื่อให้แบบเพื่อให้แบบเขาเรียกไง มันเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นโต๊ะที่แบบยาวด้วยผมเลย เออเอามาตั้งเป็นปลั๊กปลั๊กนะครับ เวลาผมยืนครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูอีกเนี่ย ผมจะใช้เท้าเท้าของผมนะครับ เออ เอาขายันไว้ตรงช่องว่างแล้วผมก็นี่ ใส่ไปนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆมากเลย ผมแค่เออมารีวิวปลั๊กให้ทุกคนดูนะครับ ว่าปลั๊กของผมมีการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไปดู insert นะครับโง่ผมกันเลยนะครับ insert heelflip นั่นแหละไปเลย
I call this one the box.
You are fucking, you are fucking, you fucking, fucking you, bloody, you bloody, you bloody, bastard, pig, you, you, fuck you, bloody, fuck you, bloody, fucking mother, bloody, fuck, pig.
Pulling out the Cooper a lot, on a five, twelve, fuck, squad, busting up the bells of the books. I just hit a leg with the books, had to put a stake in the books. Put up the hard damn steel, I'm getting lazy. I got the most what is another eighty. She's soft on nigga soul. Got cash out on it, viper nigga knows. Say slash slash, I will never sell my soul. Make it better than I really want to know. Where you at then? I was out back, over the stash out to the city and I put a full Cadillac. The new niggas out the one I got, gotta move smarter, gotta move harder. Niggas try to get me for my water. Ladies out down on my son and my daughter. And they go with me, Dwayne Carter. Lot niggas out here playing and balling. I don't put my whole arm in a rip Carter. And I know I probably get the key for the quarter. Try to better see the double C that butter. Got a bitch up to the like a lazy model. I got the pink sleep. All of my drip is keyless. Got the hour, but to get the key to the city. Party like the sea. Pulling out a coupe a lot on a five twelve fuck squad. Busting up the balance of the books. I just hit a leg with the books. Had to put a stake in the books. Put up the hard damn steel. I'm getting lazy. I got the most what is another air.